ยามา
สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาอยู่ที่โรงเรียนนะครับ
อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา
เทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีเสลี่ยมวิทยานะครับผม
อิมินาสักกาเรนะ
จัดงานทำบุญในวันแม่นะครับ
สังฆังอภิปูชยามา
จัดงานวันบุญ ทำบุญในวันแม่นะครับ สิบสองสิงหานะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สิบสองสิงหานะครับผม
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ทำบุญนะครับ
สวากขาโต
วันแม่นะครับ
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ทำบุญนะครับวันแม่นะครับสิบสองสิงหานะครับ
สาวกสังโฆ
โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับ
สังฆังนะมา
ศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา
สงฆ์กำลังทำพิธีนะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ทำบุญครับ ในวันแม่ครับผม บรรยากาศนะครับอยู่ที่โรงเรียนนะครับ
ทุติยัมปิมยังปันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา
บรรยากาศนะครับอยู่ที่โรงเรียนนะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา
เทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับผม บรรยากาศครับ ทำบุญครับวันแม่นะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิบสองสิงหานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทำบุญวันแม่นะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิบสองสิงหานะครับ โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้ครับผม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทำบุญครับผม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสร
ทำบุญวันแม่ครับ
ณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต
โรงเรียนเทศบาลครับ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยม
ต
มิ
วิทยาครับผม
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรม สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำบุญวันแม่ครับโรงเรียนเทศบาลนะครับ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา
ทำบุญวันแม่ครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โรงเรียนครับ
สุราเม
ทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับ
รยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อาเตรียมเข้านะ
ทำบุญวันแม่ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<coughs> ทำบุญวันแม่ครับผม <coughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งครับผม โรงเรียนเทศบาลครับทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านครับ มาร่วมครับล่อ
สาธุโอกสา โอตานา
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งครับ
ตันทุราน
อยู่ในโรงเรียนครับ
ิ
สิบสองสิงหาวันแม่ครับผม
ปิ หันทุรานิ อาปริวรานิ สาธุโอกสา โอตานา ตันทุรานิ ปิณฑิปตังตานังนิพพานะปัจจโย โหตุโนนิจังทุติยัมปิ
โอ้ตุโน
สาธุโอกสา โอตานาตันทุรานิปิณฑิปตังตานัง นิพพานะปัจจโย โหตุโนนิจังตติยัมปิ สาธุโอกสา โอตานะ ตันตุรานิปินทิปตัง
ทำบุญครับผมใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งครับ
ตานัง
โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับ
นิพพานะปัจจโย โหตุโนนิจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก
ทำบุญครับวันแม่ครับโรงเรียนเทศบาลครับ ทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับเอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับ
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจ เวทิตาโพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคาลาอิสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบาหุสมัสสมาภินิมิตาสังอุทันตังทิเมฆารังอุทิตาโคราสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนิโนตันเตชะสะภวะตุเตชยมังคลานิมาราธิเรกมาภิโยทิตาสัมภาราติโกรัมปนาลวะกา
บรรยากาศนะครับทำบุญนะครับ
มาทายะคังคันติสุทันตาวิธินาทิตวามุนิโนตันเตระสะภวะตุเตชยมังคลานินาราคิริคัจจวารังอ
มันดาโพตัง
ราวะ
ทิจังคามาสเนวะสุทารุนันตังเมตังโพเสกาวิรินาทิตวามุนิโน
ทำบุญวันแม่ครับ
ตุเตชยมังค
โรงเรียน ทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ
คามาติ
ทำบุญมาฝากพี่น้องสุขสุขคนนะครับผม
วันติโยช
ทำบุญวันแม่ครับ
โกริมานา
วันทา
อิติปิสังฆตังมโนสิตวามุนิโนตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิกัตวานะ
กันทะมุ
ทารังอิวะคัมเพเนยาติจยโทตาวจนังชนะกายมะเทสันเตนะโสภวิธินาทิตวา
มุนิโน
ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมะเตสัจจกังวะทะเกตุมาตา
พิโนพิตามานังอา
นิยาทาภูตังปัญญาปฏิปัชชาลิโตทิตวามุนิโนตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทา วิพุทธังมาหิติงโพเตนะเทระพุทธเกนะ
นามาปยันโตอิทุปะเท
สวิทินาทิตวามุนิโนตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิทุกขา
ทำบุญวันแม่ครับ
พุทธเกนะ
โรงเรียนครับ
ราชาคันธังธัมมังวิสุทธิสุติเมธิภาคาพิธานังยานาคเทนะวิธินาทิตวา
มุนิโน
ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมังคลาอัตถคาถา
โยวาจโน
ทินาทิเนสระเตมะตติ
ทำบุญวันแม่ครับโรงเรียนครับเทศบาลทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับ
มุขังสุขังอธิธรรมยานาโรสปาโย
มหาการุ
ณิโกนาโทเอตายาสัพพะปานินังปุริตวะปารามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง
เอเตนะสัจ
จาวะเชนะหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักขยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิ
ชโยอิทยสุจยมังกะเล
อปาราชิตปาลังเกสิเตปัทวิโภคาเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัมปโตปะโมทติ
พัทธัง
สุมังคลังสุภะพะตังโสโหติตังโสขันโนโสโมโหโตจะโสยิทังปัมมะจาริโสปัทธังกินัง
กายกัมมัง
วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินังปะทักขินานิกันตวนาราพันตเตปะทักขิเน
ขีนังบุรานังนาวังนาเตสัมภวังวิรา
ตตินายติเกภวะสมิเตหินาวิจาวิรุณิจันนาทิปันเต
ยะถายัมปฏิโก
อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ
ภวตุสัพ
พะมังคลังอาคันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวะโตสัพพ
มังคลัง
รักขันโตสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวะโตสัพพ
มังคลังลักขันตุสัพพเท
วตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
มีการครับทำบุญนะครับ ทำบุญวันแม่ครับผมโรงเรียนครับ เทศบาลทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับผม ส่งกำลังทำพิธีนะครับตอนนี้ครับ ส่งกำลังทำพิธีครับผม ทำบุญวันแม่ครับ ส่งกำลังทำพิธีครับ ส่งกำลังทำพิธีครับ
สเกขเมจารูเปกิสิขาตเตจัตตาริเตวิมาเน อิเประเตจะคา
ทำพิธีครับพระสงฆ์กำลังทำพิธีครับงาน ทำบุญวันแม่ครับ
เอเตภมาจยัน
เทศบาล
เทวสลาคลา
โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยาครับเอาบุญมาฝาก
นิทันตา
แม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับขอให้มีความสุขนะครับ
สาธุเวสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโรยัมภทันตา สาธุอหังบันตามิตังโนสัพพวัตุกุสุปการนังวิเศษตานังวรตกินยากายตะวะเรวจีตะวะเรมโนตะวะเรสันติจาปมาเตนะวา อสันติจาปมาเตนะวากายะกเมนวาวจีกเมนวามโนกเมนวา
ทำบุญครับวันแม่ครับโรงเรียนครับ
อนาคตาโตสังปัจจุปันนาโตสังสปะ
เทศบาลทุ่งเสลี่ยมครับศรีเสลี่ยมวิทยานะครับเอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับ ที่ผ่านเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับผมขอมีความสุข สุขหูสุขคนนะครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม